กรองน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องของ Isuzu Isuzu เค บี แซด ค่ะ เค บี แซด สองพันสอง แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้นะคะ เอ็น เอช อาร์ เค บี ดี นะคะ แล้วก็หลายรุ่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สี่ จี บี สี่ เจ บี หนึ่ง เนี่ยค่ะ ถ่ายภาพนิ่งไว้ลงไว้ให้ดูในภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดกันเพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสั่งซื้อ เราสั่งซื้อสินค้าจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ หน้าแปลนกับรูในค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูในกันก่อน วัดรูในก่อนนะคะ รูในอยู่ที่ สิบแปด มิลค่ะ สิบแปดจุดห้า มิล ประมาณนะคะ สิบแปดจุดห้า มิล แล้วก็หน้าแปลนกว้าง ขอบเหล็กนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ มิล แล้วก็ช่วงขอบของยางนะคะ ตรงนี้จะเป็นยางนะคะ กลมๆนี่นะคะ วัดตามเลย อยู่ที่ แปดสิบสี่ มิลค่ะ จุดนี้ประมาณ เก้าสิบแปด มิล ความสูงนะคะ เราวัดจากขอบเหล็กตรงนี้นะ วัดตามเลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลนะคะ